28 มกราคม 2562 ครับ มื้อนี้ออก ฟักแม่หนึ่งครับ เป็นแม่คู่เกิดของ เป็นน้องสาวของฟ้ามงคลเงินครับผมเป็น ฟ้ามงคลบวกคู่เกิดตัวเองนะครับได้แม่นี้ออกมา แม่นี่ผมเอาเข้ากับแก้วมงคลครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า ฟักออกกี่ตัว โอ้ยเด็กน้อยออกมาแล้ว โอ้โห ใครไป โอ้โห อยู่ไหนเอ่ยโอ้ โอ้กำลังแตกออกก็มี โอเคเดี๋ยวพ่อเก็บไข่ออกให้ลูก ปึ๊บ มาก่อนเร็วมาก่อน ก่อนลูกออกมาก่อน โอ้ของก็เกิดก็มี หลบเด้อหลบ แตกทุกใบโอ้อีเลีย เหลือใบหนึ่ง เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ลูกหลาเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว เหลือด้วยหนึ่ง โอ้ไข่ใบแรกไม่น่าจะออกนะครับ อันนี้เป็นไข่ใบแรกของเพิ่น โอเคบ่ออกครับเป็นน้ำ ไข่หัวครับ ดูแม่นี่ใส่แก้วมงคลไว้แล้วได้2 4 6 8หน่วย โอเคครับ บีสลับครับผม ออกมาแล้วไหนดูหน้าตาลูกสิลูก อ้าว อ้าวหมูดี อย่าเหยียบลูกเด้อเด้อ แม่ ชุด น้องฟ้ามงคลเงินครับผมที่เกิดจาก ฟ้ามงคลบวกคู่เกิดเจ้าของครับแม่นี่ครับ ผมใส่แก้วมงคลไว้ ครับ เป็นลูกชุดแรกของแก้วมงคลครับผม กระชากหน้าดึงกลางตัดหลัง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแก้วมงคล ขันกวนตีนบ่นะครับ นี่แก้วมงคลครับเป็น คอของไก่หน่อยม่วน อยู่ ใน ลังเบียร์ครับ เป็นผมใส่ไปสองแม่ อีกแม่หนึ่งได้8ใบแล้ว สองแม่นี้ก็น่าจะพอนะครับสำหรับตัวผู้ตัวนี้ ต้องลองเบิ่งว่า เสียใจลูกแบบใด ก็หลอกมาจองมีบ่ แก้ว แก้ว เยี่ยม แก้ว เยี่ยม ทายขนครับผม เดี๋ยวรอขนสุดผมมีเวลาผมดิ ลองไปซ้อมสนามซ้อมคือไก่เถอะบุนี่ ซ้อมได้ตัวเดียวยังสิครับมีค้อนอยู่3อันครับ เอามายืนขันเถื่อนนี่คือ ถ้าบ่ฮู้ว่ามันต้องจำลองสถานการณ์ว่า คนเชียร์หลายๆแล้วมันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมศึกษาแล้วครับตอนนี้ ผมเหลือแต่ลงมือปฏิบัติแต่ผมยังบ่ทันมีเวลาเลย ช่วงนี้ก็ ว่างหันก็อาทิตย์หนึ่งเต็มๆครับไปเกาะช้างมา เข้าค่ายลูกเสืออีกแล้วก็ รอ เดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็บ่ว่างอีกครับ ต่อไปก็เป็นสอบปลายภาคแล้ว โอ้สรุปแล้วขนเต็มย่ำใดจังว่ากันครับมีนาเมษาพุ่นละ ปิดเทอมกัน แก้วมงคล แก้วมงคล ยก ดี แก้วมงคล โยน หายังนี่ เลิกโรงเรียนครับ โอเคแล้วมันหลายนาทีแล้วมื้อนี้ดีใจครับ บออีกตัวหนึ่ง เป็นลูกชุดแรกของตัวนี้แหละ เดี๋ยว คันนั่นก็สิเอาไปปล่อยทงครับ ใกล้ๆดิโยน นี่มานี่ใกล้ๆนี่โยนนี่ <laughs> เยี่ยม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม